ครับก็เวลาทำเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ ลายนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยเนาะนะครับแต่มันก็ทำให้แปลกตานะครับผมเน้นแปลกตามากกว่านะครับ ก็ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมนะครับเอาล้อหน้าเนาะนะครับ นี่ครับ หลายคนอาจว่าเฮ้ย ทำง่ายขนาดนี้มันจะดีไหมครับนะครับ นี่ครับ สีเดิมเนี่ยผมก็ทำง่ายๆนะครับเนี่ยทำง่ายๆเนาะนะครับก็คือล้างแล้วก็เอารองพื้นสีขาวแล้วก็สีแดงมาพ่นเลยนะครับสีก็ถูกๆนะครับ เนี่ยมาดูใกล้ๆครับนี่ครับมันก็มีรอยมีอะไรอยู่นะครับ นะครับนี่ครับ มันก็มีรอยมีอะไรอยู่เนาะนะครับ คนเขาก็ไม่มาดูอย่างนี้หรอกครับเนี่ย เขาแค่ก็มาดูไกลๆนะครับผมนะครับเราไม่ใช่สายประกวดนะครับที่เขาจะมามองนะครับว่ามันเนียนมันอะไรไหมนะครับเขาก็มองอย่างนี้นะครับเนี่ยเขาก็มองแค่นี้นะครับผมนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ของเดิมนะครับก็คือมันแดงล้วนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่ครับทางนี้ก็แบบนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนล้อให้ดูนะครับตอนมันวิ่งมันจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ครับนี่ครับ มันก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ มันก็ทำให้ล้อมันเด่นขึ้นนะครับนะ ถ้าล้อมีลายนะครับแบบลายแม็กลายล้ออะไรนะครับนี่ครับ มันก็ทำให้ล้อนะครับ มี สีสันขึ้นมานะครับผมนะครับใครอยากไปทำก็ไปทำได้นะครับผมนะครับ ง่ายๆครับ ทำสีอื่นก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้นะครับนะครับ ก็ไม่ผิดกฎหมายหรอกนะครับผมนะเพราะ ในทะเบียนรถนะครับก็บอกแค่ว่า มีแค่2ล้อนะครับนี่ครับเพราะเขาก็ไม่ระบุสีลวดอะไรหรือเปล่านะครับเขาก็ไม่ระบุเนาะนะครับเขาระบุแค่ว่า2ล้อนะครับ ก็สีล้อก็ทำได้นะครับทำไปเถอะครับนะครับให้รถเราสวยงามเนาะนะครับ เราเน้นสวยนะครับ ครับก็โอเคครับขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ชอบก็ ถูกใจนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ